รถคันนี้เป็นอะไรนะคะ
น้ำดัน
น้ำดันแล้วต้องแก้ยังไงคะ
ปาดฝา
ปาดฝา อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำต่อเลยนะคะช่าง <laughs>
I have these lucid dreams where I can't move
วันนี้โปรเจกต์จะมาช่วยป้าป๋าซ่อมรถนะคะ วันนี้มีรถอยู่ที่ร้าน2คันนะคะ งานที่จะส่งก็มี PCX 1คัน แล้วก็เป็นคลิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโปรเจกต์จะช่วยอะไรป้าป๋าได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะป้าป๋าให้ถอดชุดสีก่อนเลย
Okay.
ถอดน็อตค่ะน็อตชุดสีเลย เราไปดูกัน โปรเจกต์เอาน็อตใส่ไว้ใน U-box ลูก
ขึ้นมาวางข้างบนลูก วางข้างบนเลย
ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไป เหลืออีกกี่ตัวโปรเจกต์
หมดแล้ว
เหลือตัว เหลือยัง เอามา อ้อมมาทางนี้เลยค่ะ แล้วมาวางไว้ของลูกค้า ขันน็อตโช้คอีกแล้วนะครับ น็อตเก็บไว้ที่เดียวกันก็ได้อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาฝั่งนี้เอาออกยัง อยู่ใต้ล่าง อีกตัวหนึ่งอ่ะ อ๋อเอาแหวนออกด้วย
ตัวนึง
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ โช้คอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้
ไอ้แปะออกด้วย อ้าวเก็บไว้ที่เดิมที่ใส่
ตอนนี้โปรเจกต์จะถอดท่อแล้วนะคะทุกคน
ดึงท่อออก ดึงถอยหลังเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง เอาดึง
ไว้ตรงไหน
วางเลย วางข้างๆ เรามาดูโปรเจกต์การทำงานของโปรเจกต์กันใกล้ๆ นี่ ออกแล้วจะออกแล้วอีกนิดเดียว เย้ ออกครบแล้ว
เอาฝาออกมาให้พ่อด้วย ยกฝาออกมาด้วย
ยกตรงนี้ออกมา
เนี่ย
มาแล้วครับ โปรเจกต์ถอดฝาออกมาได้แล้ว โอเค ออกมาได้ นี่ถอดมา งานวันนี้ เสร็จหรือยัง เหนื่อยยัง เอาแมสลงก็ได้ ยังไม่มีลูกค้ามา เอาแมสลง <laughs> ไหนโบกมือหน่อย นี่หน้าตาช่างนะคะ หน้าตาช่าง ไหน ได้อะไรออกมา เอาวาง เอาวาง โอ้ ดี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 
ไปหยิบกระมังมาใส่ลูก
คันนี้เป็นอะไรนะคะ
น้ำมันดัน
น้ำดัน แล้วต้องแก้ยังไงคะ
ปาดฝา
ปาดฝา อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำต่อเลยนะคะช่าง
Okay.
<laughs> โดนอะไรอ่ะ
น้ำมัน
สองมือ
ตอนนี้โปรเจกต์ยกออกมาแล้วนะคะทุกคน หนักปะ ไม่หนักด้วย
โอ้ยโอ้ย
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง ตอนนี้โปรเจกต์รื้ออะไรออกมาเสร็จหมดแล้วใช่ไหม หมดหน้าที่โปรเจกต์แล้ว โปรเจกต์ ค่ะ วันนี้น้องโปรเจกต์ก็ทำรถช่วยพ่อป้าป๋าเสร็จแล้วนะ ครั้งหน้าน้องโปรเจกต์จะไปทำรถอะไร ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องโปรเจกต์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าน้องโปรเจกต์จะทำอะไรต่อไป
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย